แม่อาจารย์มั่นที่เชียงใหม่ ตอนนั้นตอนนั้นเรายังเรียนหนังสืออยู่ พอไป ไปถึงวัดเจดีย์หลวง ตอนนั้นนะ วันหลังท่านมาแล้วนั่นเห็นไหมเก่งไหมล่ะ ออกมาจาก ป่าแล้ว มา มาก็พอดีท่าน ท่านจะ ท่านท่านกำลัง อยู่บนกุฏินะหรือว่าคุยกับใครอยู่ ท่านมาจอดรถปุ๊บแต่ก่อนรถไม่ค่อยมีนะท่านจะได้รถมาจากไหนไม่ทราบได้ยินบ้างงั้นนะแต่ก่อนรถโอ้ยอดอยากมากที่สุดเลยนะ แต่เพราะท่านเป็นที่เคารพของ ผู้ใหญ่ทางทางเจ้าเมืองเชียงใหม่ทางไหน ท่านเหล่านี้เคารพท่านมากมาดั้งเดิมนะอาจจะได้รถจากนี้ก็ได้นะ มาบ้านเห็น รถมาจอดคึกข้างหน้านี่ท่านจันฟั่นนะเล่าให้ฟังเองนะผมมองไปอ้าวนี่ท่านท่านอาจารย์เขาก็โดดลงกุฏิเลย เฮ้ยผู้อาจารย์มายังไงมาไงวะ เราก็มารับท่านแล้ววะขึ้นเลยทันทีนะ ก็มารับท่านแล้วแล้วผู้อาจารย์ทราบได้ยังไงทราบไม่ทราบไปไรวะ ว่างั้นเลยเอาไปเลยนั่นเห็นไหม นั่นท่านรู้แล้วคือ ใครไปบอกท่านอยู่ในป่าเลยเขาบึ่งมาถึงเลย แล้วก็มันก็เข้ากันได้ตอน ไปอยู่กับท่าน ขอจังคิดว่าจะไปที่ไหนที่ไหนแล้วขอคิดอย่างนี้วันพอตอนเย็นมาเอาแล้ว หรือตอนเช้า ที่นั่นไม่ดี สู้ที่นี่ไม่ได้ คือทางนี้คิดแล้วว่าจะคิดว่าอยากไปที่ไหนนี่ท่านตอบว่าที่นั่นไม่ดีสู้ที่นี่ไม่ได้ ก็ขอจะคิดขึ้นเมื่อไหร่ครับตอบปั๊บตอบปั๊บ เพราะพออยู่กับท่านแล้วก็ เพราะความเคารพเทิดทูนทุกอย่าง เพราะความมุ่งมั่นในธรรมทั้งหลายท่านว่าบวกกันเข้าแล้วรู้สึกมันเต็มมันตื้นในหัวใจได้ไปอาศัยท่านคิดตั้งแต่ท่านอยู่ๆท่านไปรับเราที่หน้ากุฏิเลยนี่มันมีเหรือว่าท่านว่าใครไปบอกท่านเราสืบสอบหาตัวไม่รู้ก็เราไม่ได้บอกใครท่านว่างั้นทำไมถึงอย่างวันนี้วันหลังท่านก็โผล่มาแล้วเนี่ยเร็วขนาดนั้นนะ บอกมารับท่านแล้วครูอาจารย์รู้ได้ยังไงไม่รู้ก็ไม่ได้ ใส่อย่างนั้นปุ๊บเลยไปทีนี้ตอนกลางคืนเราเช่ มันนั่งภาวนา กำลังพิจารณาอยู่โอ้เวลาจิตมันสว่างนั่นเห็นไหมล่ะนี่แหละการหาธรรมเห็นธรรมเนี่ยการหาโทษเจอโทษการหาธรรมเจอธรรมอย่างเนี้ยธรรมกับโลกกิเลสกับธรรมไม่อยู่ด้วยกันสม่ำเสมอมาตั้งกับตั้งกันไม่มีอะไรยิ่งหย่อนเป็นพื้นฐานดั้งเดิมมาถ้าเป็นน้ำก็เรียกว่าฝั่งนี้ฝั่งธรรมฝั่งนี้ฝั่งกิเลสมีมาดั้งเดิมทั้งสองฝั่ง พอ จิตพิจารณาพิจารณาไปมาโอ้เวลามันรวมนี่มันจ้าไปหมดเลยนั่น แล้วพอมันจ้าแล้วก็กำหนด ไปหา หลวงปู่มั่นนะที่แรกไปท่านจ้อเราอยู่แล้วท่านว่างั้นนะพอจ้อแล้วเหมือนหมอคานกลับมาวะอืมอย่างนั้น มันนั้นจิตมันสว่างโอ้ยเรียกว่าท่านว่าแทบทั้งคืนเลยท่านว่างั้นนะท่านเองท่านก็ไม่ได้นอนสำหรับหลวงปู่มั่นนะ ท่านจันทร์ฝั้นก็ไม่ได้นอนวันนั้น รับกัน ยานต่อยานรับกันเห็นไหมล่ะเนี่ยฟังที่พี่น้องหลายนี่ละธรรมพระพุทธเจ้าออกตลาดไม่ได้มีเหรอเนี่ยของจริงมีอยู่ออกตลาดไม่ได้มีหรือของปลอมเกลื่อนโลกทำไมออกได้ไม่มีใครจะโลกทานแต่ของจริงออกมาขยะแขยงมันเป็นบ้ากันทั้งโลกโลกนี้มันกำลังจะเป็นบ้ากันหมดนะของจริงไม่ยอมรับ พอตื่นเช้ามา ธรรมดาพอท่านท่านอยู่กระต๊อบธรรมดาท่านเขาทำร้านให้ท่านอยู่เล็กๆท่านไม่ชอบใหญ่โตพอซุกหัวนอนได้พอสำหรับหลวงปู่มั่นนี่แหละลูกขบูเสราสังเข้ากันแข็งเลยจ้ะ เมื่ออยู่ตามลูกขบูละไม้มีท่านอยู่ในกระต๊อบตามธรรมดาพอท่าน ท่านเปิดท่านนั้นประตูนะคือท่านมีอะไรคัดไว้ประตู นิดหน่อยพอแก๊กกักเท่านั้นข้างในนะ ท่านนี้ก็ใส่ประตูออก แล้วก็เข้าไปเอาสิ่งของเช่นบาตรอะไรอะไรของท่านกาน้ำเขาจะออกไปฉันนะ อันนั้นพอเปิดพอไปเปิดประตูแก๊กพอเปิดประตูปั๊บท่านกึกออกมาเลยมายืนอยู่ประตูเลยนะอืม นี่ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ฝั้นท่านพูดด้วยความตื่นเต้นไม่ตื่นไม่จางสดร้อนๆบางอัน เล่าให้ฟังอยู่ที่วัดอุดมสมพร นะ ยืนกึก ตันประตูเลยนะไม่ยอมให้เข้าทางนี้ก็นั่งคุกเข่าอย่างนี้เป็นยังไงเห็นไหม เห็นหรือยังทำอยู่ที่ไหน ศาสนาที่ไหนเจริญที่ไหนไล่เบี้ยเข้าไปกึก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 เลยเดียว เห็นหรือยังศาสนาเห็นหรือยังศาสนาเจริญที่ไหนฮะ เจริญที่ไหนเมืองอินเดียเหนือท่านว่า สว่างที่ไหนไล่โอ้ยท่านพูดหมุนติ้ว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 เลยอืม แล้วเสร็จแล้วผมดูท่านทั้งคืนนะเมื่อคืนนี้ว่าไงนะผมไม่ได้นอนนะเมื่อคืนนี้ก็พอดีกับทางนี้ส่องเข้าไปที่ไรท่านจ้ออยู่แล้ว หมอบกลับมากลับมาเนี่ยเมื่อคืนผมไม่นอนทั้งคืนนั่นผมดูท่านเป็นยังไงที่ความสว่างเห็นแล้วยัง ศาสนาอยู่ที่ไหนท่านว่าอยู่ที่เมืองอินเดียอินเดียเหรอรู้ว่างั้นนะเออไอ้เรื่องเรื่อง เมื่อพูดถึงเรื่องพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น